สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
ดาวล้อมเดือน
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาทุกท่านมาชม
นะ เท่าไหร่
แคคตัสอีกแล้วนะคะแคคตัสตอนนี้ตามกระแสหน่อยนะป้าพรขอตามกระแสหน่อยนะคะ ถ้าใครสายแคคตัสก็โอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดใคร
ก็จะมองไม่เห็น แล้วหนอ
เอ๊ะแคคตัสคืออะไรอะไรอย่างนี้ก็ลองมาชมนะคะ ก็คือแคคตัสก็คือพวกตะบองเพชรอย่างกันนะคะ ก็คือชื่อไทยชื่อตะบองเพชรนะคะ นี่ร้านนี้อยู่ที่หน้าโรงเรียนสามชุกรัตนะนะคะ อยู่อำเภอสามชุกนะคะ มีเยอะมากราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาทค่ะ คุณผู้ชม 20 บาท
ถ้าพวกเมโล
มีเยอะมากเลยนะคะนี่
เมโลที่8 ปีออกดอก
ไอ้หนามอย่างเงี้ย
เมโลหลังตะกร้อ
หนามที่มัน ไปข้าง
หัวใหญ่ๆก็มีนะคะนี่ดอกออกดอกออกดอกขอชมขอชม
อย่างนั้นแต่ก็คือตัวใหญ่
ใช่ใหญ่ไซส์มันจะเล็กลงเรื่อยๆ
แต่ยังไม่บานนะคะ คุณผู้ชมคะ
เออ
ยังไม่บานนะ
ตัวแม่มันก็ใหญ่
ยังไม่บาน สวยสวยสวยอ้าวอันนี้ออกดอกบานมานิดนึง อันนี้ตระกูลแมมนะคะ ข้างหน้านี้ใช่ไหม20 บาทอะ
ใช่
ตะกร้าเนี่ยนะ
ใช่
พวกนี้จะ20 บาทนะคะ
ดีค่ะก็ดีค่ะ
กระจุ่มกระจิ๋มกระจุ่มกระจิ๋ม20 บาทค่ะ20 บาทนี่20 บาทค่ะ
อันนั้นอะไรนะ
ไหนอะ
ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรหนู
มีไอ้ตุ๊กตาไม้ค่ะ
ตุ๊กตาไม
อ๋อตุ๊กตาไม้เออ
้ตุ๊กตาไม้ตุ๊กตาไม้ <laughs> ตุ๊กตาไม้ ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ มีหลายราคาค่ะ คุณผู้ชมคะ
ไอ้นี่อะไรวะ
แอสโคบาเรีย
ฮะ
แอสโคบาเรีย
เท่าไหร่
แอสโคบาเรีย
ละ100เอง
เนาะโอเค
100
เป็นไม้กอ
เออ
ถ้าฟอร์มสวยเป็นฟอร์มนี้ค่ะฟอร์มนี้จะสวย
เออนั่นก็เท่าไหร่120
100เดียวเหมือนกัน
ร้อยเดียวเหมือนกัน
ร้อยเดียว
ใช่แล้วเป็น
ร้อยเดียวเยอะนะคะ คุณผู้ชม ร้านนี้มีเยอะอยู่หลายไซส์หลายราคาเลยนะคะ
เออเยอะมากเลย
โอเค เดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้ ข้างล่างนี่จะ20 บาทหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม
ไหนต้นไหนสวยๆซูมซูมเข้าไป อันนี้มีแล้ว
20 บาท ส่วนชั้นบนนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ว่ากันไป อันนี้60 บาทเหรอ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่60 บาท อ๋อ ราคา
บันเดียน้ำเอาไปแล้วรอบที่แล้วเอาไป อยู่หัวแล้ว
บันเดียนัมนะคะ
บันเดียน้ำจำได้
60 บาท
ตุ๊กตาไม้ก็น่ารักดีว่ะ
ไฟมือสวยกว่า ไฟมือสวยกว่า แล้วเขาก็
ไอ้ทางนี้แหละนี่เท่าไหร่ลูก
บาท
20เหมือนกัน
คุณผู้ชม
หน้าตาค่ะ
อะไรนะ
รถมันเสียงดังนะคะ เราป้าพรก็เลยแบบไม่ได้พูดอะไร ให้คุณผู้ชมชมนะคะ
ปราสาทนะคะ
ติดถนนค่ะคุณผู้ชม เยอะเยอะ
ฮัลโหล เฟ
ได้มั่งยังเนี่ย
ได้ไปแล้วหนึ่งแล้วแต่กำลังดูอีกสักต้นหนึ่ง
อ๋อ
กำลังดูเอาอะไรดี
ตอนนี้ไม่ค่อยมีดอก
ตัวดอก
อ่า
พวกเนี้ยนะ ตัวดอก อันนี้ไม่เป็นโคนนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจบ้างไหมคะชอบแบบไหนชอบ น้องๆน้องๆแบบว่า อันไหนที่จะไป เลี้ยงที่บ้านบ้างไหมคะคุณผู้ชม โอเคนะคะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมคะที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่ส่งให้ป้าพรแล้วก็ช่องตามใจฉันเสมอมานะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ป้าพรต้องบ๊ายบายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ